ครับ ป่วยไปซะหลายวัน แหมไม่ได้เข้ามาดูเกมที่เล่นเลยทิ้งไปเลยหลายวันเลย สิบกว่าวัน เอ่อ เข้ามา ดูที่ Crisis S นะครับ ปรากฏว่าแพทใหม่ตอนนี้ Crisis S เปิดให้ตัวละครใช้ออปชันใหม่เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว นั่นก็คือโล่ ยังไม่รู้เลยว่าโล่นี้จะไปหาจากไหน เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเล่นไปเรื่อยๆ ลองดูว่า ตรงไหนจึงจะได้โล่ ต้องเข้าไปในด่านไหน ฮะ เดี๋ยวก็คงรู้ ตอนนี้ โผล่เข้ามาก็ สักสักครู่หนึ่งแล้ว level up ขึ้นมาเป็น สองร้อยเก้าสิบหก แล้วรับ quest ไปก่อน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เลเวล สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวพอถึงเลเวล เลเวล สามร้อย จะเปิด จะเปิด อ่า ให้ไป ลุยที่จุติสี่นะครับ ไปเปิด เปิดประเด็นที่จุติสี่ นะฮะ ต้องไปลุยด่าน dungeon ตรงนั้น เพื่อที่จะผ่านจุติสี่ให้ได้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ใกล้ถึงสอง ใกล้ถึงเลเวลสามร้อยแล้วกับ patch ใหม่มีอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้ยังวนเวียนอยู่ที่ท่าเรือเนวิลเลย ครับ ตั้งแต่ตั้งแต่เลเวล ร้อยกว่าๆแล้วก็วนเวียนอยู่กับท่าเรือเนวิลเนี่ยนะ แต่ที่สังเกตได้ว่าท่าเรือเนวิลเนี่ยมันจะมี เหมือนจะมี จี พี เอส บอกนะครับ จะมี จี พี เอส บอกเป็นแกน X แกน Y นะครับ เป็นแกน X แกน Y โอเค ข้ามบทสนทนาไปก่อน เนี่ย อัปเกรด เพิ่มพลัง ตอนนี้พลัง พลังลบก็ไปที่ล้านสองแล้ว ครับ พลังลบไปที่ล้านสองแล้วนะครับ ในขณะที่เลเวล สองร้อยเก้าสิบแปด นะ เลเวล สองร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวลองดูว่า เอ๊ะ ล่าสมบัตินี้มันจะได้อะไรเนี่ย โล่จะอยู่ในนี้ไหมอ่ะ ล่าสมบัติเนี่ย บอสโลกเนี่ยเราล่า ขั้นที่หนึ่งเราน่าจะล่าไปหมดแล้วนะ ลองลองดูสักตัวก็แล้วกันว่า ตอนนี้ขั้นที่หนึ่งเราล่าไป เราจะไปได้ถึง ตัวที่เท่าไหร่ ครับ ตัวที่เท่าไหร่ลองดูนะ ลองเข้าไปดูว่าบอสโลกขั้นที่หนึ่งเนี่ย อ่า ไม่เอาตัวแรกไม่เอาแล้ว โอ้น่าจะไปถึงสองร้อยหกสิบนะ ลองดูกระดูกอสูร ผีเสื้อ ใช่ไหมเนี่ย กระดูกอสูรไม่ใช่ผีเสื้อสิ อสูรอะไรเนี่ย อสูรเผือก อ๋อ อสูรเผือกกับตัวสีม่วง เลเวลสองร้อยหกสิบ อ๋อ ไอ้บอสโลกเนี่ยในขั้นที่หนึ่งเนี่ย โอ้มันจะมีบอสไปได้ถึงสามร้อยยี่สิบแต่ตอนนี้เลเวลเราสองร้อยเก้าสิบแปด เราจะ สู้ได้แค่ กระดูกอสูรเผือกเลเวลสองร้อยหกสิบ อ๋อเรายังปราบ บอสโลกขั้นที่หนึ่งได้ไม่หมดนะครับบอสโลกธรรมดาเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ เราปราบได้ตลอดแล้วบอสโลกปกติ นะครับ เราก็ไปล่ารางวัลในบอสโลกปกติมาได้หมดแล้ว ทีนี้ขั้นที่หนึ่งเนี่ย บอสโลกขั้นที่หนึ่งเนี่ยบอสก็จะมีเลเวลสูงขึ้น มีพลังเยอะขึ้น โอ้โหตัวละครเรายังไปไม่ไหว ไม่เป็นไร เอาตัวสุดท้ายที่เราสู้ได้สองร้อยหกสิบ กระดูกอสูรเผือก เหลือหกสิบสี่หลอด น่าจะสบายๆนะเพราะว่า พลังของเรายังไม่ลดเลยอ่ะ ลดก็นิดๆหน่อยๆแถบแดงลดไปประมาณมิลเดียวแล้วก็ขึ้นกลับมาเติมเต็มเหมือนเดิมแต่อสูรเผือกเนี่ย ตอนนี้เหลืออีกห้าสิบห้าหลอดแล้ว น่าจะสบายๆนะ น่าจะสบายๆแต่เดี๋ยวต้องไปหาโล่ โล่มาจากไหน นะครับต้องค้นข้อมูลดูอันนี้เป็น option ที่ได้เพิ่มเติมมาจาก patch ใหม่ล่าสุด นะไม่สบายซะหลายวัน มีอะไรก้าวหน้าไปเยอะเลยเกมก็อัปเดตไปเยอะเลยนี่คือ Crisis S อย่างเดียวนะนี่เดี๋ยวต้องไปดูเกมอื่นด้วย เดี๋ยวดู Crisis S ก่อน เหลือสามสิบหกหลอดแล้วสามสิบห้าแล้ว สามสิบสี่ สบายๆครับสบายๆผ่านแน่นอนเพราะว่าพลังรบเราอยู่ที่ล้านสองเนี่ย อันนี้เหลืออีกสามสิบหลอด นะพลังรบเรา พลังรบอยู่เราอยู่ที่ล้านสอง นะแล้วก็ พลัง เอช พี พลังร่างกายเนี่ยห้า ห้าแสนหกก็โอเคอยู่นะ โอเคโอเค สบายสบาย กับบอสอสูรเผือกแต่จะไป หารต่อกรกับบอสตัวตะไบกระดูกงูทะเลเนี่ย อ่าไม่แน่ใจนะไม่มั่นใจ ก็อย่าไปให้เสียเวลาเลย เวลาเรามีจำกัด นะครับเราจะไม่ไปให้เสียเวลาเดี๋ยวเราปราบตัวนี้ได้เราจะออกไปดู การล่ารางวัลล่าสมบัติที่ตัวอื่น ที่บอสอื่นๆแต่ที่แน่คือต้องตามหาโล่ โล่จะใช้ได้เมื่อไหร่ จะหาได้จากที่ไหน อ่าเราต้องตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเลย ไปไหนต่อเนี่ย อ๋อเป้เต็มเป้เต็มเป้เต็มไม่เป็นไร อ่าเป้เต็มก็ใส่เป้ชั่วคราวไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยไปจัดการในเป้ที่หลัง เราออกจาก ออกจากดันเจียนบอสโลกขั้นที่หนึ่งก่อนดีกว่า เราไปดูที่ว่า บอสโลกเนี่ยมันมันมีฐานทัพบอสด้วยนะ ฐานทัพบอสเนี่ยเรายังไม่เคยเข้าไปเลย ลองไปดูกันสักหน่อยสิฐานทัพบอสขั้นที่หนึ่ง ลองเข้าไปดูหน่อย อ๋อต้องเป็น วี ไอ พี เลเวล วี ไอ พี ไม่สูงพอ แน่หากเป็น วี ไอ พี สี่จึงจะสามารถเข้าได้ฟรี น้อยแน่น้อยแน่เล่นเราอย่างนี้เลยเหรอ อ่า ที่มั่นจักรวรรดิก็เหมือนกันลองเราเข้าไปดูสิที่มั่นจักรวรรดิถ้าเราเข้าไปเนี่ยบอสของที่มั่นจักรวรรดิ ต้อง วี ไอ พี เปล่าเว้ยไม่ต้องวิ ไม่ต้องอันนี้ไม่เคยเข้าไปเลยนะ นี่คือการล่าสมบัติในที่มั่นจักรวรรดินะครับ นี่คือบอสตัวแรกของที่มั่นจักรวรรดิ เอ่อ อะไรเนี่ย Giant Ash Rock Giant Ash Rock เฮ้ยอันนี้เหมือนในบอสโลกทั่วไปเราก็เคยเจอนะ แต่ว่า พลังเขาน่าจะสู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้เลเวลสองร้อยสามสิบพลังอ่าตอนนี้พลังของเขายุบไปเหลือแปด แปดสิบเอ็ดหลอดแปดสิบหลอด เราก็น่าจะสบายๆอยู่นะอันนี้เป็นบอสตัวแรกของ ที่มั่นจักรวรรดิขั้นที่หนึ่ง ครับที่มั่นจักรวรรดิขั้นที่หนึ่งแล้วก็มี จี พี เอส บอกอยู่ที่แกน x แกน y อยู่ที่ ห้าสี่เจ็ด จุดสามหนึ่งหนึ่ง นี่ครับจุดจุดกำเนิดบอสอยู่ตรงนี้ นะอยู่ที่จุดตัดแกน x แกน y ตรงนี้ อ่าเอาละครับเหลือห้าสิบสองหลอดแล้วอีกอึดใจเดียว อีกอึดใจเดียวอีกอึดใจเดียว อีกอึดใจเดียว สี่สิบหลอดแล้วเหลือสี่สิบหลอดแล้ว สามสิบแปดแล้ว สามสิบหกแล้ว สามสิบสามสามสิบสองสามสิบเอ็ด สามสิบ ลืมลืมหมุนดูมุมว่าบอสตัวนี้ มีความสูงกว่าตัวละครเราเท่าไหร่ โอ้สูงกว่าตัวละครเราก็ ไม่ต่ำกว่าหกเท่านะครับไม่ต่ำกว่าหกเท่า เหลือสิบเจ็ดหลอดแล้ว ใจแอนแอดแอดร็อก เสร็จแล้วสิบสองหลอด สิบหลอด แปดหลอดเจ็ดหลอด หกหลอดห้าหลอด สามหลอดสอง เรียบร้อย นี่ยินดีด้วยคุณได้รับเข็มขัดจักรวรรดิมิทรินขั้นห้า เป้เต็มแล้วไม่เป็นไร ปล่อยให้เต็มไปก่อน ทีนี้เราเราออกจากตรงนี้ อ่าออกจากที่มั่นจักรวรรดิจะไปดูซิว่า นี่ล่าสมบัติมันมีอะไรได้อีก นอกจากที่มั่นจักรวรรดิแล้ว มีสนามส่วนตัวด้วย สนามส่วนตัวนี่มันคืออะไรอ่ะ ยังไม่เคยเข้าไปเลย ลองไปดูสักหน่อยไหม ไหนๆมาแล้วลองไปดูสักหน่อย สนามส่วนตัวมีขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งแล้วก็มี มีเจ็ดชั้นด้วยนะ มีเจ็ดชั้น ของที่จะ drop ก็จะมีพวกนี้ นี่คือของที่จะ drop อ๋อ ใช้ที่จุติสอง รองเท้าวิ่ง อ๋อ รองเท้าวิ่งนะครับ นี่ก็รองเท้าวิ่ง รองเท้าเท้าไฟ ก็โอเคลองดูอันนี้เป็นอะไรในขั้นที่เท่าไหร่ขั้นที่เจ็ดนะ เซเบอร์กาดำ hunting ขั้นที่เจ็ด เออ ดีนะของดีนะไปลองดู ขั้นที่หนึ่ง นะครับ ลองดูว่าเราจะไหวไหมเนี่ย อ๋อมีใบรับรองการล่าด้วยนะ ต้องไปหาใบรับรองการล่ามา ไม่งั้นก็ต้องซื้อ แต่เรายังไม่มี โอเค ไม่เป็นไร ให้เรารู้แล้ว เรารู้แล้วว่าวิธีเข้าที่นี่จะต้องมาแบบนี้ โอเค ถ้างั้นเรายังไม่เข้าก็ได้ มีขั้นหกด้วย ขั้นหก อ๋อ เริ่มตั้งแต่ขั้นที่หก ครับ เรายังไม่เข้าก็ได้นะครับ ตอนนี้เรามีล่าสมบัติอีกอันหนึ่งลองเข้าไปดูที่ว่า อันนี้คืออะไร อ๋อ ล่าสมบัติก็คือการเหมือนเหมือนกับเป็นการสุ่มไขกุญแจฟรี ได้ฟรีหนึ่งครั้งลองดู ได้อะไรเอ่ย ได้ไข่ อ่า พอละ ได้ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ ยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ครั้งเดียว อ่า ถอนไปใช้งานเลย อ่า เสร็จแล้วเราก็ผ่านไปนะครับ ล่าสมบัติผ่านไปแล้ว สวัสดิการ มีอะไรเพิ่มเติม โอเค ยังไม่มีอะไร นะครับ ประจำวัน มีอะไรเพิ่มเติม โอเค อย่างอื่นเอาไว้ก่อนนะครับ เอ่อ อะไรเอ่ย ของขวัญ จากดวงดาว เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเข้ามาดู มีเวลาค่อยเข้ามาดู นะครับ ดวงชะตา นี่คือเอาไว้ค่อยเข้ามาดูทีหลังนะครับ เข้าไปดูก่อนว่า อ่าเนี่ยรับฟรี อ่ารับไป เอ๊ะแล้วจะเข้าไปหาโล่ได้จากที่ไหน ลองดูที่เมนู เมนูตัวละคร เมนู skill การผลิตผสม การผลิตนี่ล่ะ การผลิตที่เป็นการตีบวกธรรมดา เรายังไม่ได้โล่นะ โล่ยังหาไม่ได้ อ่า ดูที่ตัวละครล่ะ ตัวละคร ตัวละครโล่ยังไม่มีนะ สัตราวุธ สัตราวุธก็คือดาบ โล่จะแจ้งตรงไหน นี่คือเป้ นี่คือรอยเท้า นี่คือปีกสัตราวุธ วงแหวน เออโอเค เอาไว้ เดี๋ยวมีโอกาสหาเจอแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่าเราจะไปหาโล่จากที่ไหนได้ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ไว้พบกันอีกครั้งหนึ่งคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ